ามสัญญา
มึงช่วยไว้หน่อย
ครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันชื่นคืนสุขของคู่บ่าวสาวนะครับงานนี้นะครับผู้ที่ปลื้มปฏิยินดีที่สุดก็คือเจ้าบ่าวครับคือเจ้ามังลายและได้แต่งงานกับองค์หญิงและวันนี้ครับองค์หญิงก็จะได้สละโสดนะครับเพื่อจะได้เข้าพิธีวิวาห์นะครับโดยเฉพาะเจ้าหญิงของเรานี่คงจะตื่นเต้นน่าดูครับเพราะเป็นวันเข้าหอคืนแรกนะครับอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับอะไรที่ไม่เคยจับก็จะได้จับในคืนนี้
อะไร มึงมึงพูดอะไร
อะไร ไอ้ที่
อะไรไม่เคยเห็นก็ได้เห็นอะไรไม่เคยจับก็ได้จับอะไร
ไม่เคยเห็นเสื้อผ้าของผู้ชาย
อ่า
นะไอ้ที่เคยจับก็คือเมื่อก่อนก็ซักแต่ชุดชั้นในตัวเองที่ต้องซักกางเกงในผัวด้วย
เออ อ๋อ
นะฮะนี่คิดอะไรกันวะเนี่ย
มึงนี่พูด ก็คิดอย่างที่มึงคิดนั่นแหละ
นะครับ เฮ้ยไอ้มังลาย ในฐานะมึงกับมึงกับกูเพื่อนกัน นะ
เออเออ
คืนเนี้ยนะกูไม่ขออะไรมึงถ่ายคลิปไว้ให้กูดูหน่อยได้ปะ
ทำไม
โอ้ไอ้
นึกว่าจะขออะไร
ดูระยำจริงเอาละครับถึงเวลาอันเป็น มงคลละเลิกครับก็ขอเชิญแขกผู้เหลือผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะครับก็เชิญหลังน้ำซิโรทกนะครับเฮ้ย
มงคลละเลิก หลังน้ำสังน้ำสัง
เรียกน้ำเหรอวะ เออหลังน้ำหลังน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาวครับขอเชิญแขกผู้มีเกียรติที่สุดในงานนี้ครับถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทุกคนในเมืองนี้เคารพและนับถือครับเชิญครับ
จะกู้ชาติเนี่ย
ใครผู้ใหญ่ เขาเหรอ
มึงอ่ะเอ้ยท่านล่ะครับท่านนาล่ะครับ อ๋อเดี๋ยวลืมไปครับไม่ได้ครับต้องให้เจ้าก่อนอ๋อเชิญพระองค์พระยะค่ะ
มึงเอาไงนะ
เชิญฝ่าบาทพระยะค่ะ
ขอบใจมาก
พระยะค่ะ
ถ้าขอให้มีความสุขนะบางราย พร้อมกับน้องสาวของพี่
ดูเขาไว้ลูกเดี๋ยวเวลางานเราเนี่ย
มีเรื่องหัวปีท้ายปี ให้พี่ได้รอเล่นนะน้องนะ
เราจะได้มีความสุข
ขอบคุณ ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติท่านต่อไปครับ
ไม่จำเป็นไม่ต้องหลังได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ค่อยชอบเจ้าเบ่า
เอางั้นเอาคนอื่นก่อนไอ้จะได้ผ่านไป
ไม่ค่อยถูกกับเจ้าเบ่า
ครับ
ยิ้มแย้มหน่อยยิ้มแย้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย งานแต่งงานยิ้มยิ้มยิ้มเออเออดีมากครับ
ยิ้มเอาไว้ลูกยิ้มเอาไว้
เอารถสักทีดิเฮ้ย
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะลดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย ขอลดน้ำสังให้ใบสัญญาก่อนนะ
มา รถคันนี้ก่อน
ลดมือเขา มึงถามเรื่องชีวิตตัวเองก่อนคนอื่นก่อน
อ่ะ เจ้าสาวจะมีผัวยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับช่างจะได้ถ่ายรูปไปครับ
จะแต่งงาน
ครับ
ขอให้มีความสุขกันทั้งสองคนนะ เป็นสุมามานของฉันไหม
โอ้ย อ่ะมานี่ครับ เชิญครับไปไปไปหาที่อื่นนะมึงอ่ะขอเชิญท่านนาครับ
ต้องด้วยเหรอ
ครับอ๋อเดี๋ยว ยังมีเกียรติไม่พอเอ้ยมึงลดก่อน
ทำไมอ่ะ
ผมก่อนนะ
ครับ
แม้
ได้ครับ
เชิญครับ
นี่เรื่องมาก
โชคดีนะ วันนี้เป็นงานแต่งเพื่อน งานนี้เป็นงานมงคลและแขกเหรื่อมากล้นมากันมากมายมาทั้งและผู้หญิงผู้ชายมากันมากมายมากันก็เสด็จผู้หญิงอายุสิบเก้าส่วนเจ้าบ่าวก็สี่สิบเจ็ด
เฮ้ย
ถึงป่าวะ
เฮ้ย
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
มากไปมากไป
ยี่สิบเจ็ด
เอาแค่ยี่สิบเจ็ดพอ
อ๋อยี่สิบเจ็ด ผู้หญิงอายุสิบเก้าส่วนเจ้าสาวก็ยี่สิบเจ็ดเจ้าบ่าวกินกระทิงแดงหัวค่ำยันแจ้งมันไม่สี่ก็เจ็ดหน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่า ต้องให้เจ้าบ่าวเขา
อะไร อ่ะ
เฮ้ย
มึงกระจังไรกับกูอีกแล้วเนี่ย
ฟังให้จบก่อนที
เออลองดีๆก็ท่องดีๆ
หน้าที่ของตัวเจ้าสาวหน้าที่ของตัวเจ้าสาวเธอรู้ไหมเล่าต้องให้เจ้าบ่าวเขา
อะไร
กินลาบเป็ด
แหมก่อนเยอะ
อื ม
อ่ะขอเชิญแขกท่านต่อไปครับ